สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ย จะมาลองเจาะลึกเรื่องธรรมชาติของจิตตามแนวพุทธกันค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะมุมมองเรื่องสุขทุกข์ แล้วก็หนทางพ้นทุกข์ที่มองว่านรกสวรรค์หรือนิพพานเนี่ยไม่ใช่สถานที่นะคะ
ใช่ครับ ใช่
แต่เป็นสภาวะในใจเราเอง
ครับ ประเด็นนี้เป็นหัวใจเลยครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาเน้นมากเรื่องที่ว่า จิตสุขเป็นสวรรค์ จิตทุกข์เป็นนรกนะครับ
อืมค่ะ
ชัดเจนเลยคือมันสะท้อนว่าสุขทุกข์มันเกิดที่ใจเรานี่แหละ และที่สำคัญคือจะเปลี่ยนใจจากทุกข์เป็นสุขได้เนี่ย ข้อมูลนี้เขาบอกว่าพึ่งใครไม่ได้นะ ต้องพึ่งความเข้าใจความพยายามของเราเองล้วนๆเลยครับ
การมองว่าสวรรค์นรกอยู่ที่ใจนี่ทรงพลังดีนะคะ แต่ก็น่าคิดต่อว่า แล้วอะไรล่ะคะที่ให้ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ หรือที่เรียกว่าเป็นนรกขึ้นมาได้
ครับ
ข้อมูลชี้ไปทางไหนคะ
ข้อมูลชี้มาที่ตัวเราเต็มๆเลยครับ ก็คือกิเลส
กิเลส
ต่างๆ มันเหมือนเป็นเชื้อไฟให้ทุกข์ในใจมันลุก แล้วก็ผูกเราไว้กับวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละครับ
อ๋อ
เข้าใจแล้วค่ะว่ากิเลสตัณหาคือตัวต้นเหตุ แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจในข้อมูลนะคะ ที่บอกว่าแม้แต่ความสุขทางโลกหรือกุศลเนี่ยก็ยังผูกกับอกุศลหรือความทุกข์อยู่ดี
ใช่ครับ ใช่
ตรงนี้มันเชื่อมกันยังไงคะตามข้อมูลนี้
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งนะครับ คือข้อมูลเขาชี้ว่า แม้เราทำดีทำกุศล แล้วมันเกิดความสุขสบายใจเนี่ย แต่มันก็ยังเป็นสุขแบบทางโลกหรือโลกียสุข
อืม ค่ะ
ซึ่งธรรมดาของมันก็คือไม่เที่ยง มีขึ้นมีลง สุขแล้วเดี๋ยวก็อาจจะทุกข์อีกได้
อ๋อ
มันเลยยังไม่ใช่สุขที่แท้จริง ที่แบบยั่งยืน เหมือนเหรียญสองด้านนะครับ สุขทางโลกมันเลยยังติดอยู่กับความเป็นไปได้ที่จะทุกข์เสมอ
พอเข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอกิเลสตัณหาเป็นเหตุ แล้วสุขทางโลกก็ยังไม่พ้นทุกข์คำถามคือแล้วจะออกจากวงจรนี้ยังไงดี ข้อมูลเขาแนะนำว่ายังไงบ้างคะ
ทางออกคือกลับมาพึ่งตนเองครับ พัฒนาตัวเอง
พึ่งตนเอง
ครับ ข้อมูลเน้นเลยว่าให้สร้างเหตุที่ดี สร้างกุศลกรรม อย่างการให้ทาน ลดความตระหนี่ การรักษาศีล คุมกายวาจา ซึ่งศีลเนี่ยเขาก็พูดถึงเป็นลำดับขั้นไว้น่าสนใจนะ ตั้งแต่ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ไปจนถึงศีลพระ 227 ข้อ
ค่ะ
เหมือนเป็นการขัดเกลากิเลสให้มันละเอียดลงเรื่อยๆ ตามกำลัง
แต่เป้าหมายสูงสุดเหรอคะ
เป้าหมายสูงสุดที่ข้อมูลพูดถึงคือนิพพานครับ สภาวะที่อยู่เหนือสุข เหนือทุกข์ทั้งโลกไปเลย
นิพพาน ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่ง การจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ข้อมูลเขามีเครื่องมือหรือวิธีที่ชัดเจนแนะนำไหมคะ อย่างเรื่องปล่อยวางที่พูดถึงเนี่ยต้องทำยังไงคะ
เน้นมากครับเรื่องปล่อยวาง
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ปล่อยสิ่งไม่ดีนะ แต่รวมถึงไม่ไปยึดติดในสุขทางโลก ในกุศลที่เราทำด้วย คือต้องเห็นทุกอย่างตามจริงด้วยปัญญาว่ามันอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน
ใช่ครับ เครื่องมือสำคัญที่ข้อมูลชี้แนะเลยคือ สติ
สติ
ครับ การมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน รู้ทันความคิดอารมณ์ที่มันเกิดเกิดดับดับไป อย่างการฝึกตามลมหายใจหรืออานาปานสติ หรือแม้แต่การพิจารณาความคิดก่อนนอน พวกนี้จะช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยง แล้วก็ค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ครับ
การฝึกสติเพื่อเห็นความจริงแล้วนำไปสู่การปล่อยวาง มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ข้อมูลให้ความสำคัญ
มีครับ คือการฟังธรรม การศึกษาคำสอนด้วยใจที่เคารพ เปิดใจรับฟัง
อ๋อ การฟังธรรม
ครับ ข้อมูลชี้ว่า แม้เราอาจจะยังไม่เข้าใจปุ๊บปั๊บทั้งหมดนะ แต่การฟังด้วยทัศนคติที่ถูกเนี่ย มันจะช่วยให้เราค่อยๆ เข้าใจสิ่งที่ยังไม่รู้ ค่อยๆ ลดความสงสัย ปรับมุมมองให้ตรง ซึ่งมันเป็นฐานสำคัญเลย ในการพัฒนาปัญญาไปสู่การหลุดพ้นครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปจากข้อมูลที่เราคุยกันมาได้ไหมคะว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการรู้ว่าสุข ทุกข์ นรกสวรรค์นิพพานทั้งหมดอยู่ที่ใจเรานี่เอง
ครับผม
แล้วกุญแจสำคัญก็คือต้องรู้ทันกิเลสตัณหาในใจ แล้วก็ลงมือฝึกฝนตัวเองผ่านศีล สติปัญญา เพื่อเป้าหมายคือการปล่อยวางความยึดติดทั้งหมด
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ตรงประเด็นสำคัญจากข้อมูลนี้เลยครับ แล้วก็มีแง่มุมหนึ่งที่เขาทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อนะครับ น่าสนใจมาก คือการจะไปถึงนิพพานที่เป็นความสุขแท้ๆเป็นอิสระจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลนี้ชี้ว่าอาจจะต้องก้าวข้ามหรือวางแม้กระทั่งสิ่งที่เรามองว่าเป็นความดีหรือกุศลในความหมายทางโลกที่เราคุ้นเคยกันซะก่อน
วางความดีด้วยเหรอคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ท้าทายความคิดเดิมๆของเราเหมือนกันนะครับ ชวนให้กลับไปพิจารณาให้ลึกซึ้งจริง ๆ ว่าธรรมชาติของความสุขและการหลุดพ้นที่แท้จริง มันเป็นยังไงกันแน่ครับ